โอเค เฮ้ยฮ่าทำได้แล้ว อ้าวอ้าวคุณทำได้แล้ว ฮ่า ว้า ทุกคน เหมือนได้สมบัติ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาตรงนี้ฮ่าฮ่าโอ้ทำได้โอ้ทำได้โอ้ทำได้
เอาหน้าไปก่อนเลยคุณโอคุเดี๋ยวแม่ตามไป
นา โอเค มา ต่อกัน สู้ๆนะลูลู <laughs> เราจะรอลูลูก่อน
ไปก่อนเลยโอคุ
ว้า โอ้กูกระโดดเชียร์อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ว้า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 อย่างนี้เลยเฮ้ย
เรา โอ้ย
ได้แล้วได้แล้ว ลูลูสู้ๆลูลูมาเร็วมาเร็วลงมาเหยียบ checkpoint เหยียบ checkpoint อ่ะอ่ะ น่า เฮ้ ก่อนอื่นเลย ขอบคุณทุกคนที่หัวร้อนแทนโฮคุและลูลู
จริง
โฮคุดีใจ มากๆเลยที่ทุกคนอยู่กับโฮคุมาจนถึงตอนนี้โดยที่มีความอดทนมาก
ใช่
น่า
ว้า
แต่รู้แล้วแต่รู้แล้ว
เอาล่ะ วันนี้ก็ เท่านี้ <laughs> มีคนเป็นห่วงเรื่อง motion sick ด้วยขอบคุณนะคะจริงๆนี่ก็พยายามแห่ แต่ก็ ยังไม่ขนาดนั้นโอเคขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ เพราะงั้นก็อย่าลืมกดซับตะไคร้กดติดตามหรือเซเน่ CH แล้วมาเป็นหัวว่าด้วยกันนะคะ
เย้
แต่ก็ ขอบคุณชาวนอนดึกนะคะที่ดูเน่กับ คนทาคุใช่ <laughs> เล่นไมค์ครับแล้วก็
ลูลูลืมชื่อของกูไม่ได้ วิ่งวิ่ง